สวัสดีค่ะ จับตาด่วน วาดิม พ่อของลูกซาร่า ลงภาพคู่กับสาวสวย งานนี้ชาวเน็ตแห่ถามกันเพียบว่าเป็นแฟนใหม่หรือเปล่าแม้ว่าดราม่าระหว่างซาร่ากับไมค์พิรัชต์จะคลี่คลายลงได้ด้วยดีแล้วค่ะ แต่ชาวเน็ตก็ยังคงติดตามความเคลื่อนไหวของวาดิมนายแบบหนุ่มรูปหล่อชาวยูเครน ซึ่งเป็นพ่อของน้องเอมิลี่ ลูกสาวคนเล็กของซาร่าคาซิงกินี ที่จนตอนนี้ความสัมพันธ์ยังคลุมเครือไม่ชัดเจนค่ะ โดยล่าสุดวาดิมที่ตอนนี้ทำงานอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ก็ได้ลงภาพปาร์ตี้ในวันฮาโลวีนกับสาวสวยรายหนึ่งค่ะซึ่งสาวรายนี้ก็ลงภาพเดียวกันในอินสตาแกรมของเธอ พร้อมกับแคปชั่นที่ทำให้คิดไปไกลว่า Mister and Missus สร้างความสงสัยให้ชาวเน็ต จนแห่เข้าไปยิงคำถามกับวาดิมว่าสาวสวยคนนี้คือหวานใจคนใหม่หรือเปล่า อย่างไรก็ตามค่ะ วาดิมยังไม่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แต่อย่างใดค่ะ
Something to hold on. Find you when you were so broken. And I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.